ใต้เงาจันทราแห่งเผ่ามารตอนที่สิบสาม ยอมรับความจริงเสียทีว่าตงหยางไม่มีใจให้เจ้าต่อให้เจ้าช่วยเขากำจัดฆ่าคนที่จะเคียงข้างเขาในวันข้างหน้าก็หาใช่เจ้าเจ้าจะเป็นรองธิดาหมิงเย่ทุกอย่างมิสู้อยู่เคียงข้างข้าร่วมมือกันคว้าอำนาจทั้งหมดมาไว้ที่เผ่ามารและข้าสัญญาว่าจะให้เจ้าเป็นหญิงเพียงคนเดียวที่กุมอำนาจทั้งหมดแม้แต่นางเจ้าอยากทำเช่นไรกับนางข้าจะไม่ห้ามเลย คำพูดเกลี้ยกล่อมของตงฟางทำให้ไปเอ๋อกำมือแน่นด้วยความคับแค้นใจ ข้าภักดีต่อเขาเสมอมาข้าดีต่อเขาอย่างที่ใครในใต้หล้าไม่เคยมีให้ แต่เหตุใดเขาจึงไม่เห็นข้าในสายตากับแค่คิดตามหาข้าสักนิดเขายังไม่ทำทำไม ไปเอ๋อตะโกนร้องให้พลันทรุดตัวลงนั่งด้วยความผิดหวังก่อนตงฟางจะพยุงนางแล้วโอบกอดด้วยความรัก ใครไม่รักเจ้าไม่เป็นไรแต่ข้ารักเจ้ารักมากที่สุดคำพูดอ่อนโยนของเขาทำให้ไปเอ๋อได้สตินึกเห็นคุณค่าความรักของตงฟางขึ้นมา นางนั่งนิ่งทบทวนทุกอย่างเงียบๆพร้อมสายลมอ่อนพัดโชยมาเป็นระลอก ท่านไม่ต้องพันธการข้าแล้วข้าไม่หนีท่านเพื่อกลับไปหาตงหยางแล้วล่ะ นางพูดพร้อมตงฟางขมวดคิ้วเล็กน้อยยกยิ้มมุมปากแล้วปลดพันธนาการนางออกก่อนจะเดินไปนั่งยังโขดหินข้างลำธารพลางหลับตาลงเพื่อใช้พลังวิญญาณรักษาร่างกาย สองเท้าของหมิงเย่มุ่งตรงไปยังตำหนักจิวหลงนางหมุนตัวตามหาจางซินด้วยความร้อนใจก่อนจะก้าวเท้าไปถามเทพรับใช้นางหนึ่งที่ยืนอยู่ พวกเจ้าเห็นเทพธิดาจางซินหรือไม่เทพรับใช้น้อมกายลงอย่างอ่อนน้อมแล้วตอบไปตามความจริง ตอนนี้เทพธิดาจางซินทำอาหารอยู่ที่ครัวหลังสวนไผ่ขาวเจ้าค่ะหมิงเย่ได้ยินดังนั้นจึงใช้พลังวิญญาณหายลับไปยังครัวสีขาวสะอาดตาสองเท้าของนางค่อยๆก้าวเข้าไปในครัวพบกับร่างของเทพธิดาจางซินง่วนอยู่กับอาหารตรงหน้า เจ้าช่วยหยิบมันเผาที่เตาให้ข้าหน่อยจางซินเรียกใช้เพราะคิดว่าผู้มาเยือนคือเทพรับใช้ของนางก่อนหมิงเย่จะพูดขึ้น ข้าขอคุยกับท่านหน่อยได้หรือไม่จางซินเงยหน้าขึ้นแล้วปล่อยยิ้มกว้างก่อนพยักหน้าขึ้นลงด้วยความยินดีทั้งสองเดินตรงมายังสวนไผ่ขาวก่อนจะย่อตัวลงนั่งพร้อมสายลมอ่อนพัดโชยมาปะทะกายหมิงเย่ในเวลานี้หน้าตาเศร้าหมองจนจางซินรับรู้ได้ เจ้าเด็กดื้อเจ้ามีเรื่องทุกข์ใจอันใดงั้นเหรอจางซินเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ประมุขตงหยางบอกข้าว่าหากตงฟางกลับมาครั้งนี้เขาจะยอมสละต้นจิตของตัวเองกลางสนามรบหมิงเย่พูดพลางน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บปวดก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงสั่นเครือ เขาให้ข้ากลับไปหลบซ่อนตัวที่เผ่าวิหกดังเดิมถึงตอนนั้นหากทุกเผ่ายอมจำนนข้าก็จะมีชีวิตอยู่ต่อจางซินฟังอย่างเงียบๆก่อนจะเอื้อมมือมาเช็ดน้ำตาให้หมิงเย่แล้วพูดขึ้น เจ้าไม่ดีใจเหรอที่ประมุขตงหยางกล่าวเช่นนี้เพราะเป็นห่วงเจ้าหมิงเย่ส่ายศีรษะปฏิเสธแล้วพูดกับเทพธิดาจางซินด้วยใบหน้าเปื้อนน้ำตา ทั้งชีวิตนี้ท่านเป็นสหายที่ข้าไว้ใจมากที่สุดท่านช่วยข้าอย่างหนึ่งจะได้หรือไม่ ให้ข้าช่วยเจ้าเรื่องใด ข้าจะกลับไปเอาเกล็ดมังกรนิลที่เขาไทซานมาผลึกรวมกับพลังวิญญาณนี่คือหนทางเดียวที่ข้าจะกำจัดมารอย่างตงฟางและรักษาชีวิตของประมุขตงหยางไว้ได้ท่านช่วยเมตตารับสารจากข้าหากข้าเกิดพลาดพลั้งถูกพิษมังกรนิลเข้าอีกครั้งท่านช่วยบอกกับท่านพ่อท่านแม่ของข้าว่าข้ารักพวกเขามากที่สุดขอให้พวกเขาปกครองเผ่าวิหกต่อไปโดยไม่ต้องรู้สึกผิด ใดๆต่อข้าเพราะข้าตัดสินใจแล้วและขอให้ท่านบอกกับประมุขตงหยางด้วยเช่นกันว่าเขาคือชายที่ข้ารักข้ามิอาจทนเห็นเขาสละต้นจิตเพื่อสรรพชีวิตเพียงลำพัง ทุกอย่างข้าตัดสินใจดีแล้วหมิงเย่พูดจบจางซินรีบดึงกายของนางเข้าสวมกอดแล้วพูดขึ้น ข้าไม่ให้เจ้าไปมังกรนิลเป็นสัตว์เทพที่ไร้ความรู้สึกอีกทั้งพิษของมันยังไร้กาจไม่มีทางแก้ไขหากข้ามีดอกถงซ้อเหลืออยู่ข้าจะไม่ห้ามเจ้าเลยแต่ตอนนี้ข้าไม่มีดอกถงซ้อแล้วหากเจ้าเข้าไปอีกก็เท่ากับไปตายหมิงเย่ปาดน้ำตาแล้วพูดกับเทพธิดาจางซินอย่างเปิดใจ ตอนนี้เหลือเวลาน้อยนิดในฐานะที่ท่านเป็นผู้เดียวที่ข้าไว้ใจรบกวนทำตามปณิธานของข้าสักครั้งเถิดหมิงเย่ทิ้งตัวลงคุกเข่าต่อหน้าจางซินนั่นทำให้เทพธิดาจางซินถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นางค่อยๆย่อตัวลงประคองร่างของหมิงเย่แล้วตัดสินใจพูดบางอย่างออกมา เช่นนั้นข้าจะไปกับเจ้าหมิงเย่นิ่งสบตากับจางซินน้อยสายตาสั่นไหว ในเมื่อข้าห้ามเจ้าไม่ได้ข้าก็จะไปกับเจ้าพวกเราสองคนไปช่วยกันเอาเกล็ดของมังกรนิลออกมาอย่างน้อยพลังวิญญาณของข้าก็สูงกว่าเจ้าหากเราช่วยกันโอกาสก็จะมากขึ้น แต่ว่าหมิงเย่รู้สึกเป็นห่วงจางซินอย่างบอกไม่ถูก เจ้าบอกข้าเองว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วเมื่อเจ้ากล้าเผชิญความยากลำบากใหญ่ข้าจะกล้าทิ้งเจ้าอย่าลืมว่าเราเป็นสหายกันจางซินพูดจบจึงตัดสินใจดึงมือหมิงเย่เดินออกจากสวนไผ่ขาวด้วยความมุ่งมั่น บนเผ่าเทพอันผาสุกสองเท้าของหมิงเย่และจางซินเดินมาได้สักระยะก่อนจะพบกับเทพรับใช้นางหนึ่งเก็บดอกบัวที่ริมสะจางซินเห็นดังนั้นจึงปล่อยมือหมิงเย่แล้วเบี่ยงตัวเดินเข้าไปหาเทพรับใช้ด้วยท่าทีวางตัวเหนือผู้อื่นตามนิสัยทว่าเมื่อเทพรับใช้เห็นดังนั้นจึงรีบลุกขึ้นแล้วน้อมกายลงเคารพด้วยกิริยาอ่อนน้อม หากราชันจางเหวยกับประมุขตงหยางถามถึงข้าเจ้าบอกไปนะว่าข้าไปส่งหมิงเย่ที่เผ่าวิหกหลายวันกว่าจะกลับ เจ้าค่ะเทพรับใช้น้อมรับคำสั่งพร้อมสายลมโชยมาปะทะกายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจางซินจะใช้พลังวิญญาณแล้วหายลับกลับมายังเขาไทซาน จางซินเลื่อนสายตามองเขาไทซานด้วยความแปลกตาเป็นครั้งแรกที่นางมาเยือนยังเขาไทซานแห่งนี้ขณะที่สายลมอ่อนพัดมากระทบกายเป็นระยะต้นไม้สีแดงสดโยกย้ายไปตามแรงลมประหลาดกว่าดินแดนอื่นๆมากนักทว่าความเงียบสงบบ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้เร้นห่างจากผู้คนมานานหลายหมื่นปี ท่านอย่าได้ไว้ใจต้นไม้พวกนี้เป็นอันขาดหมิงเย่เอ่ยขึ้นก่อนจางซินจะก้าวเท้าแล้วเดินตามไปช้าๆต้นไม้พวกนี้ทำไมหรือ นางถามด้วยความอยากรู้ก่อนหมิงเย่จะตอบกลับแล้วเดินนำจางซินไปทางทิศเหนือ คราก่อนที่ข้ามาพบว่าต้นไม้พวกนี้เคลื่อนที่เองได้อีกทั้งยังไม่รู้ว่าภายใต้ความสงบร่มเย็นมีอันตรายใดแฝงอยู่อย่างไรพวกเราก็ต้องระวังตัวให้มากจางซินชะงักนิ่งแล้วหันกลับมายังหมิงเย่ก่อนจะเอ่ยบางอย่างออกมา เทียบกับข้าแล้วเจ้ากล้าหาญกว่ามากหมิงเย่หยุดเดินแล้วหันกลับมายังจางซินพร้อมสายลมอ่อนปะทะกายก่อนจางซินจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แม้ข้าจะชอบประมุขตงหยางมากเพียงใดแต่การเสียสละของเจ้าที่มีต่อเขาทำให้ข้าละอายใจยิ่งนักนับจากนี้ไปข้าขอให้เจ้ารักประมุขตงหยางได้อย่างเต็มที่ข้าจะไม่แข่งขันกับเจ้าเรื่องนี้อีกขอเพียงแค่เจ้าเห็นข้าเป็นสหายคนหนึ่งของเจ้าหากข้าจะตายก็ตายตาหลับแล้วหมิงเย่ได้ยินดังนั้นจึงยกมือปิดปากจางซินทันที อย่าพูดเป็นลางเช่นนี้ท่านเป็นถึงเทพธิดาแห่งเผ่าเทพมีฐานะสูงส่งไม่ดับสูญง่ายๆหรอกจางซินได้ยินดังนั้นจึงปล่อยยิ้มก่อนทั้งสองจะพากันเดินไปยังที่อยู่ของมังกรนิล บนเผ่าเทพอันเงียบสงบประมุขตงหยางในชุดสีดำสนิทและราชันจางเหวยนั่งวางแผนกันอย่างเงียบๆโดยมีสุราเลิศรสและกระดาษวางอยู่บนโต๊ะ หากตงฟางกลับมาข้าจะหลอกล่อให้เขากลับไปยังเผ่ามารสงครามการต่อสู้ของข้ากับเขาจะเกิดขึ้นที่นั่นส่วนเจ้าเตรียมความพร้อมชุมนุมเผ่าต่างๆให้เตรียมการรับมือเมื่อถึงเวลาที่ต้นจิตข้าแตกสลายจะดูดเอาพลังวิญญาณของตงฟางลดลงสามส่วนถึงตอนนั้นให้เจ้านำกำลังเข้าโจมตีกำจัดเขาได้ทันทีสิ้นเสียงของตงหยางราชันจางเหวยนั่งนิ่งแล้วพูดขึ้น เจ้ายอมสละต้นจิตตัวเองขณะที่ข้าไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะตงฟางได้หรือไม่ แม้โอกาสชนะตงฟางจะมีน้อยนิดเพียงใดข้าก็จำเป็นต้องเสี่ยงเพื่อสรรพชีวิตแล้วข้าไม่มีทางเลือกจางเหวยรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูกเขาแน่นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นหมิงเย่คงเสียใจมาก เพราะงั้นข้าเลยไม่อยากให้นางอยู่ใกล้นางกลับไปยังเผ่าวิหกเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วเขาพูดจบจึงยกสุราขึ้นดื่มพร้อมสายลมอ่อนพัดโชยปะทะกายตงหยางหวนระลึกถึงช่วงเวลาที่เขาใช้เคล็ดวิชาอ่านใจหมิงเย่ภาพเหตุการณ์ต่างๆของนางนับจากเด็กจนโตจิตใจของนางบริสุทธิ์และสวยงาม อีกทั้งความใกล้ชิดในระยะเวลาสั้นๆทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวและไม่อาจควบคุมตัวเองได้เมื่ออยู่ใกล้ชิดนาง นางเป็นสตรีคนเดียวที่ข้าหวั่นไหวอยู่ๆตงหยางก็พูดขึ้นทำให้ราชันจางเหวยชะงักนิ่งก่อนประมุขตงหยางจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หากต้นจิตข้าดับสูญไปข้าฝากเจ้าดูแลนางให้ดีข้าอยากเห็นนางมีความสุขตลอดไปตราบเท่าอายุขัยของนางเจ้ารับปากข้าได้หรือไม่จางเหวยหลับตาลงช้าๆแล้วจำใจรับปากสหายรักแม้ไม่เต็มใจก็ตามหมิงเย่เดินนำจางซินมาถึงกลางหุบเขาก่อนต้นไม้สีแดงสดจะค่อยๆเคลื่อนออกเผยให้เห็นถ้ำสีดำทมิฬอยู่ด้านหน้าจางซินขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดขึ้น มังกรนินอาศัยในถ้ำนี้งั้นเหรอ ใช่แล้วหมิงเย่พูดจบจึงใช้พลังวิญญาณวางไว้บนฝ่ามือเพื่อให้เกิดแสงสว่าง แล้วนำทางจางซินเข้าไปในถ้ำก่อนจะพบกับหญิงชราคนเดิมเดินออกมาด้วยท่าทางไม่แข็งแรงมากนัก นางทอดสายตามองหมิงเย่แล้วนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เจ้ายังไม่ตายหรอกเหรอคราก่อนโดนพิษมังกรนินไปเจ้ารอดมาได้ยังไงหมิงเย่น้อมกายลงเคารพแล้วพูดขึ้น โชคดีที่ข้าได้ดอกถงซ้อจากเทพธิดาจางซินมารักษาข้าจึงรอดมาได้กลับมาครั้งนี้ข้าตั้งใจจะมาเอาเกล็ดมังกรนินอีกครั้ง ดอกถงซ้องั้นเหรอหญิงชราเข้าใจความหมายทันทีก่อนจางซินจะเดินเข้าไปน้อมตัวแล้วพูดขึ้น ข้าได้รับถงซ้อมาจากท่านตานานแล้วและก็มีเพียงแค่ดอกนั้นดอกเดียวที่อยู่กับข้าหากทุกคนในที่นี้โดนพิษของมังกรนินอีกครั้งข้าก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วหญิงชราเบี่ยงหน้าไปทางอื่นแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง เมื่อรู้เช่นนี้เหตุใดจึงไม่กลับไปพวกเจ้าอยากตายมากงั้นเหรอหมิงเย่รีบพูดขึ้น สรรพชีวิตล้วนอยู่ในมือของข้าหากข้านิ่งเฉยไม่ทำอะไรก็เท่ากับข้าเป็นคนไร้ความสามารถข้าขอความเมตตาจากท่านยายอีกครั้งให้ข้าเข้าไปพบมังกรนินได้หรือไม่ ไม่ได้หากข้าปล่อยพวกเจ้าเข้าไปอีกก็เท่ากับปล่อยพวกเจ้าไปตายเสียงสั่นเครือของหญิงชราพูดก่อนหมิงเย่จะทิ้งตัวลงคุกเข่า ข้าขอโอกาสท่านยายเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้ตงฟางหลุดออกจากสถานที่กักขังแล้วข้ามีเวลาไม่มากที่จะช่วยสรรพชีวิตให้รอดพ้นเคราะห์กรรมขอท่านยายเมตตาพวกเราด้วย จางซินทิ้งตัวลงนั่งคุกเข่าข้างกายหมิงเย่ทั้งสองอ้อนวอนหญิงชราด้วยความจริงใจก่อนหญิงชราจะเตรียมเบี่ยงตัวเดินจากไปจางซินเห็นดังนั้นจึงใช้พลังวิญญาณเหนี่ยวรั้งกายหญิงชราไว้แล้วผูกนางไว้กับเชือกรัดวิญญาณ พวกเจ้าจะทำอะไรหญิงชราพยายามดิ้นทว่าจางซินรีบเดินเข้ามาแล้วน้อมกายลงเคารพ ท่านยายอย่าได้โกรธข้าเลยข้าทำเพราะความจำเป็นว่าแล้วจางซินก็พาหญิงชรามานั่งพักที่ขอบถ้ำก่อนจะหันไปยังหมิงเย่แล้วพากันเดินเข้าไปในถ้ำใหญ่ สองเท้าของหมิงเย่เดินนำจางซินเข้าไปก่อนจะพบกับมังกรนินนอนหลับสนิทอยู่จางซินเบิกตากว้างด้วยความแปลกใจด้วยรูปลักษณ์ของมังกรนิลที่ดูยิ่งใหญ่สมกับเป็นสัตว์เทพของเทพไทซาน นี่เหรอมังกรนิลไม่คิดเลยว่าจะดูยิ่งใหญ่เพียงนี้ดวงตาเป็นประกายแวววาวจับจ้องมองสัตว์เทพได้ครู่หนึ่งก่อนมันจะค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นทั้งหมิงเย่และจางซินเตรียมตั้งรับด้วยความมุ่งมั่น เราจะจัดการกับมันยังไงดีจางซินรู้สึกหวาดหวั่นหันไปถามหมิงเย่ก่อนนางจะพูดขึ้น ท่านหลอกล่อดึงความสนใจของมันแล้วข้าจะเข้าไปดึงเกล็ดมังกรนิลออกมาระวังตัวด้วยนะ หมิงเย่พูดทิ้งท้ายแล้วใช้พลังวิญญาณเข้าจัดการทันทีพร้อมจางซินที่พยายามหลอกล่อมังกรนิลก่อนที่มันจะยกหางฟาดไปสองสามครั้งทว่าด้วยพลังวิญญาณของจางซินจึงทำให้นางหลบหลีกได้ทันหมิงเย่พยายามดึงเอาเกล็ดของมังกรนิลออกมาทว่าเมื่อเกิดความเจ็บปวดมังกรนิลจึงหันมาเล่นงานหมิงเย่ใช้หางฟาดจนหมิงเย่กระเด็นออกไปติดกำแพงถ้ำ เมื่อจางซินเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปแล้วใช้พลังวิญญาณสร้างเกราะกำบังให้หมิงเย่ เกราะนี้ทนพลังของสัตว์เทพได้ไม่นานเรารีบออกไปกันก่อนเถอะจางซินพูดขึ้นก่อนหมิงเย่พยักหน้าแล้วใช้พลังวิญญาณหายลับออกไปทั้งสองพากันหายวับออกมาพร้อมทรุดตัวลงนั่งกับพื้นก่อนเสียงของหญิงชราที่นั่งอยู่จะเอ่ยขึ้นอย่างราบเรียบ ครั้งนี้พวกเจ้ารอดมาได้โดยไม่ถูกพิษหากเข้าไปอีกมังกรนิลไม่ปล่อยพวกเจ้าเช่นนี้แน่ๆทางที่ดีพวกเจ้ารีบกลับไปเสียเถอะเสียงแหบพร่าเอ่ยเตือนก่อนจางซินและหมิงเย่จะหันมองหน้ากันอย่างรู้ความหมาย ในฐานะที่ท่านทำหน้าที่เฝ้าสัตว์เทพตัวนี้มานานแสนนานท่านพอจะบอกข้าได้หรือไม่ว่าข้าควรทำเช่นไรให้ได้เกล็ดของมังกรนิลกลับไปช่วยสรรพชีวิตข้าขอร้องละท่านยายข้ามิได้ทำเพื่อตัวเองทว่าข้าทำเพื่อสรรพชีวิตทั่วทั้งพิภพขอท่านยายเมตตาด้วยเถิดหมิงเย่กล่าวก่อนหญิงชราจะหัวเราะร่วนแล้วถอนหายใจออกมา สรรพชีวิตงั้นเหรอเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยเขาไทซานไม่ขึ้นตรงกับเผ่าใดเป็นอิสระตัดขาดจากทุกสิ่งหากสรรพชีวิตจะมีภัยแล้วเกี่ยวอันใดกับข้าด้วยคำพูดของหญิงชราทำให้หมิงเย่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้น สรรพชีวิตไม่มีความหมายต่อท่านเลยงั้นเหรอจริงอยู่ที่เขาไทซานตัดขาดจากพิภพทว่าทุกชีวิตล้วนมีความหมายท่านทำหน้าที่ดูแลสัตว์เทพของเทพไทซานมานานย่อมรู้ดีว่าก่อนหน้าเทพไทซานก็อุทิศตนเพื่อพิภพเช่นเดียวกันเช่นนี้แล้วท่านทนเห็นสรรพชีวิตล้มตายได้จริงๆเหรอ หญิงชราชะงักนิ่งไปครู่หนึ่งพลันค่อยๆหันกลับมายังหมิงเย่และจางซินด้วยดวงตาสั่นไหวก่อนจะพูดปริศนาบางอย่างออกมา มังกรนิลชอบกินหญ้าเฉาหลงหญ้าชนิดนี้มักขึ้นตามโคนต้นไม้สีแดงถึงจะมีไม่มากนักทว่าเขาไทซานก็มีหญ้าชนิดนี้ให้เห็นอยู่บ้างแม้ตอนนี้มังกรนิลจะหลงเหลือเพียงสัญชาตญาณสัตว์ป่าทว่าพวกเจ้าอาจจะผูกมิตรกับมันวิธีนี้ได้สิ้นเสียงของหญิงชราจางซินก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้พลันหันไปหาหมิงเย่ทันที จริงสิข้าเคยได้ยินท่านพ่อเล่าว่าก่อนหน้ามังกรนิลเป็นเพียงสัตว์ธรรมดาทว่าถูกเทพไทซานเลี้ยงดูอย่างดีจนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจไม่แน่หากพวกเราผูกมิตรกับมังกรนิลเขาอาจไม่ทำร้ายพวกเราอีกก็ได้หมิงเย่ได้ยินดังนั้นจึงเกิดความหวังขึ้นมาแล้วหันไปยังหญิงชราพลางน้อมตัวลงอย่างอ่อนน้อม ข้าซาบซึ้งในความเมตตาของท่านเช่นนั้นข้ากับเทพธิดาจางซินจะออกไปหาย่าเฉาหลงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนหมิงเย่หันกลับมาทำตาแป๋วก่อนหญิงชราเหลือบมองไปยังเชือกที่พันธนาการไว้ ข้าลืมไปเสียสนิทจางซินเห็นดังนั้นจึงปล่อยยิ้มกว้างแล้วใช้พลังวิญญาณปลดเชือกออกก่อนทั้งสองจะมุ่งตรงไปหาย่าเฉาหลงมาเป็นบรรณาการให้กับมังกรนิล ท่ามกลางสายลมอ่อนพัดโชยมาเป็นระลอกทั้งหมิงเย่และจางซินเดินหาหญ้าเฉาหลงด้วยใจจดจ่อทว่าหญ้าเฉาหลงไม่ได้มีมากมายดังที่คิดไว้ทั้งสองจึงแยกย้ายกันออกหา เมื่อเวลาผ่านไปแสงอ่อนๆค่อยๆลับลงทีละนิดทั้งหมิงเย่และจางซินก็กลับมาพบกันที่หน้าถ้ำพร้อมหญ้าเฉาหลงคนละหนึ่งกำมือก่อนทั้งสองจะส่งยิ้มให้กันแล้วพากันเข้าไปหามังกรนิลในถ้ำด้วยความหวัง เสียงฝีเท้าอันเข้มแข็งของมังกรนิลตั้งท่าเข้าจู่โจมก่อนหมิงเย่จะรีบยกมือที่มีหญ้าเฉาหลงในมือขึ้นทำให้มังกรนิลผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยสัญชาตญาณสัตว์ป่าชะงักนิ่งมองหญ้าเฉาหลงที่หมิงเย่ถืออยู่ด้วยความสนใจ ได้ผล จางซินกระซิบก่อนสองเท้าของหมิงเย่จะค่อยๆก้าวเดินเข้าไปหามังกรนิลช้าๆแล้วตัดสินใจวางหญ้าเฉาหลงลงก่อนจะค่อยๆถอยออกมายืนอยู่ห่างๆท่ามกลางเสียงฝีเท้าของมังกรนิลจะเคลื่อนเข้ามางับหญ้าเฉาหลงกินด้วยความอร็ดอร่อยนานแล้วที่เขาไม่ได้ลิ้มรสหญ้าเฉาหลงอันคุ้นเคยหลังจากเทพไทซานดับขันมังกรนิลก็ถูกทอดทิ้งอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางหุบเขาอัน ไกลโพ้น มองมองไปเจ้ามังกรนิลตัวนี้มีลักษณะไม่ต่างจากสุนัขจิ้งจอกดูท่าที่มันกินสิหมิงเย่พูดพร้อมสายตาเป็นประกายนึกเอ็นดูมังกรนิลตัวนี้ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกก่อนเจ้ามังกรนิลจะกินหมดแล้วค่อยๆเงยหน้ามองทั้งสองด้วยแววตาสีเพลิง มันมองมาเช่นนี้ถ้าไม่ดีแน่หลบไปอยู่หลังข้า จางซินอเตรียมสร้างเกราะกำบังก่อนฝีเท้าของมังกรนิลจะขยับเข้ามาแล้วงับเอาหญ้าเฉาหลงในมือจางซินไปอย่างหน้าตาเฉยทำให้ทั้งสองชะงักนิ่งมองกิริยาของสัตว์เทพด้วยความประหลาดใจมันยังคงงับหญ้าเฉาหลงด้วยความเอร็ดอร่อยก่อนหมิงเย่จะถือโอกาสนี้เดินอ้อมไปทางด้านหลังแล้วพยายามดึงเอาเกล็ดมังกรนิลออกมาทว่าความเจ็บปวดนั้นทำให้มังกรนิลใช้ หางฟาดมาที่หมิงเย่จนนางกระเด็นติดกำแพงถ้ำอีกครั้ง เป็นอะไรหรือไม่จางซินรีบเข้ามาพยุงก่อนหมิงเย่จะมุ่ยหน้าแล้วต่อว่ามังกรนิลด้วยถ้อยคำไม่พอใจ ข้ากับเทพธิดาจางซินพยายามอย่างหนักเพื่อหาหญ้าเฉาหลงมาให้เจ้ากินเจ้ากินอย่างอร็ดอร่อยหน้าตาเฉยไม่ให้เกล็ดก็ไม่ให้สิฟาดหางใส่ข้าทำไมกันมังกรนิลชะงักแล้วคายหญ้าเฉาหลงในปากออกพลันค่อยๆเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อฟังคำพูดของนาง เหมือนมันจะฟังออกว่าพวกเราพูดอะไรจางซินสร้างเกราะกำบังคลุมกายทั้งสองไว้แล้วพูดกับหมิงเย่พร้อมสังเกตท่าทางประหลาดของมังกรนิลไปด้วยในเวลาเดียวกัน เจ้าชอบหญ้าเฉาหลงหรือไม่หมิงเย่เอ่ยถามพร้อมตั้งตาสังเกตกิริยาของมังกรนิลอีกครั้งก่อนมันจะพยักหน้าขึ้นลงช้าๆพร้อมรอยยิ้มของจางซินปล่อยกว้างออกมา ได้ผลจริงด้วยมันรู้เรื่องจริงๆด้วยทว่าเสี้ยวพริบตามังกรนิลเตรียมจะคายพิษออกมาทำร้ายทั้งสองก่อนหมิงเย่จะพูดขึ้น เจ้าเป็นสัตว์เทพของเทพไทซานไฉนจึงทำนิสัยเกเรเช่นนี้พวกข้าอุตส่าห์ลำบากออกหาหญ้าเฉาหลงให้เจ้ากินเจ้าจะตอบแทนพวกเราด้วยพิษของเจ้าจริงๆเหรอหากพวกข้าตายเจ้าก็จะอดกินหญ้าเฉาหลงไปตลอดชีวิต คำพูดของหมิงเย่ทำให้มังกรนินย่อตัวลงนอนพร้อมทอดสายตามายังหญิงสาวทั้งสองดวงตาสีเพลิงแดงค่อยๆกลับเป็นสีดำสนิททำให้จางซินค่อยๆคลายเกราะกำบังออก ย่าเฉาหลงยังเหลืออีกหน่อยเจ้ากินต่อสิหมิงเย่ลองทดสอบอีกครั้งว่ามันฟังภาษารู้เรื่องก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อมังกรนินหันไปกินหญ้าที่เหลือด้วยความอร็ดอร่อยอีกครั้งคราวนี้ทั้งสองหันมองหน้ากันแล้วปล่อยยิ้มกว้างอย่างมีความหวัง เช่นนั้นเจ้ากินไปก่อนนะเดี๋ยวข้ากับเทพธิดาจางซินจะเอาออกไปหาหญ้าเฉาหลงมาให้เจ้ากินอีกมังกรนินหยุดเคี้ยวแล้วหันมามองทั้งสองแน่นิ่งก่อนหมิงเย่และจางซินจะหายวับออกไปด้านนอกเพื่อหาหญ้าเฉาหลงมาบรรณาการแก่สัตว์เทพจอมดุร้าย หลายวันผ่านไปทั้งหมิงเย่และจางซินคอยนำหญ้าเฉาหลงมาให้มังกรนินกินไม่เคยขาดจากที่คอยใช้กรอบกำบังตลอดเวลาก็ค่อยๆลดพลังลงใช้เวลาที่เหลือนั่งมองมังกรนินกินหญ้าเฉาหลงอย่างเงียบๆก่อนจางซินจะหันมายังหมิงเย่แล้วพูดขึ้น หากข้าไปเล่าให้ท่านพี่จางเหวยฟังเขาต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าพวกเรากำลังตีสนิทสัตว์เทพเพื่อหลอกเอาเกล็ดของมันได้ยินดังนั้นมังกรนินชะงักนิ่งเหมือนรู้ความก่อนจางซินจะรีบโบกมือปฏิเสธ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นข้าก็แค่อยากให้เจ้ากินอย่างมีความสุขเจ้ากินไปก่อนนะว่าแล้วจางซินก็รีบพาหมิงเย่ออกจากถ้ำมาเดินเล่นด้านนอกท่ามกลางสายลมอ่อนพัดโชยมาเป็นระยะ เจ้ามังกรนินแสนรู้นักหมิงเย่อมยิ้มแล้วพูดขึ้นอย่างเอ็นดูก่อนจางซินจะหันมาแล้วถอนหายใจ จะเอายังไงต่อยิ่งนานวันย่าเฉาหลงก็หายากขึ้นทุกทีจะเอาเกล็ดมังกรนินออกมาได้ยังไงดูท่าแล้วเขาเองก็หวงเกล็ดใช่ย่อยเลยหมิงเย่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วแย้มยิ้มออกมา คืนนี้พวกเรานอนกับมังกรนินดีหรือไม่จางซินได้ยินดังนั้นจึงเบิกตากว้างแล้วพูดขึ้น หากมังกรนินพ่นพิษใส่พวกเราเวลาหลับทุกอย่างที่ทำมาเท่ากับศูนย์เปล่า แต่หากไม่เสี่ยงเราก็จะเสียเวลาเช่นนี้ไปตลอดข้าไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วป่านนี้ไม่รู้ว่าตงฟางฟื้นฟูพลังวิญญาณกลับมาได้มากน้อยเพียงใดข้าเกรงว่าทุกอย่างจะสายเกินไปจางซินหยุดเดินแล้วหันมายังหมิงเย่พลางเอื้อมมาจับมือนางแล้วปล่อยยิ้มกว้างออกมาอย่างภูมิใจ เจ้ารู้หรือไม่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาชีวิตของข้าคล้ายอยู่ไปวันๆไม่มีจุดมุ่งหมายทว่าเมื่อมีเจ้าเข้ามาชีวิตของข้าล้วนมีสีสันหากจะตายก็ตายตาหลับแล้วหมิงเย่นิ่งแล้วพูดขึ้น พักนี้ท่านพูดเรื่องตายบ่อยครั้งอันที่จริงข้าไม่ควรใส่ใจทว่าทุกครั้งที่ได้ฟังข้ารู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกท่านอย่าพูดเล่นให้ข้าใจหายเช่นนี้อีกได้หรือไม่สายตาอ้อนวอนของหมิงเย่ทำให้จางซินปล่อยยิ้มแล้วพยักหน้ารับ